เมื่อเขามาส่องสตอรี่คุณแล้ว เขาคนนั้นรู้สึกอย่างไรบ้าง คลิปนี้เนี่ยเป็น random นะคะ ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวขอเช็คความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขากันก่อนแล้วกันเนาะ เป็นอะไรยังไงกันบ้างนะคะ ถ้าตรงก็ไปฟังกันต่อนะคะ ถ้าไม่ตรงคำทำนายนี้อาจจะยังไม่ได้สื่อถึงคุณนะคะ เพราะว่าเมี่ยงเปิดไพ่แค่กองเดียวเท่านั้นนะคะอืม ก่อนอื่นนะ ขอดูความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขากันหน่อยนะคะ คุณรู้สึกอะไรยังไงกับเขากันบ้างนะในตอนนี้ นะคะ ก่อนที่จะไปฟังคำทำนายนะคะ กดหัวใจกดติดตามเพื่อเป็นค่าครูให้เมี่ยงด้วยนะ แล้วก็คอมเมนต์เพื่อน้อมรับพลังงานดีๆกลับไปค่ะ อะไรที่ไม่ดีทิ้งเอาวางไว้ตรงนี้ได้เลยนะคะ ความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขา ตัวคุณเองอยู่ในสถานการณ์ของคนที่ค่อนข้างที่จะสับสนค่ะ คุณเองอะทำตัวไม่ถูก วางตัวไม่ถูกกับความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่ในตอนนี้ ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรยังไงกันขึ้นนะคะ แต่ว่าตัวคุณเองอะรู้สึกอึดอัดใจ รู้สึกอึดอัดกายด้วย รู้สึกว่าในความสัมพันธ์ในตอนนี้เนี่ย มันกลืนไม่เข้าคายไม่ออก มันอยู่ในสถานะที่ตัวคุณเองรู้สึกว่าในบางครั้งเนี่ยอยากก้าวออกมาจากตรงนี้เหมือนกันนะ รู้สึกว่ามันมันเหนื่อย รู้สึกมันมีความเครียด แล้วก็มีความกังวลเยอะมากๆ ไม่รู้ว่าจะต้องกังวลเรื่องอะไรบ้าง แต่รู้สึกว่า คุณอาจจะกำลังดีลกับคนที่ เขา ชอบปาร์ตี้ คุณอาจจะกำลังดีลกับคนที่เขามีเพื่อนเยอะ แล้วเขาเหมือนติดเพื่อนอะไรอย่างนั้นนะคะ ก็เป็นไปได้เหมือนกัน มันจะเป็นในลักษณะของคนที่ติดเพื่อน ติดเกม ติดอะไรก็ตามที่เขาไม่ได้โฟกัสมาที่เราอะ แล้วมันทำให้ตัวคุณเนี่ย คือเหมือนเป็นห่วงเขา อย่างเช่นบางครั้งบางคืนอย่างเงี้ย เขาออกไปเที่ยวจนกลับมาแบบกี่โมงก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ย คุณก็มักจะเป็นห่วงเขา แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอะที่คุณรู้สึกก็คือเหมือนแบบ เออ เขาได้ไปเจอใครใหม่หรือเปล่า หรือว่าในวงสนทนาของเขาอะ เอ่อ มีการเอ่ยถึงคุณบ้างไหม หรือว่าในวงสนทนาของเขานั่นน่ะ มีบุคคลอื่นๆอีกไหมที่ทำให้ตัวคุณเนี่ยไม่สบายใจอะไรทำนองนี้ค่ะ มันก็เลยกลายเป็นในบางคู่นะ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยยังอยู่ในสถานการณ์ของคนที่กำลังหยุดชะงักกันอยู่ บางคนบางคู่มีการถอยห่างกันไปสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ เหมือนแบบเออห่างกันสักพัก หรือว่ามีการแบบว่าเออ งั้นเราหยุดกันแค่นี้ก่อนอะไรประมาณนั้นนะคะ ไหนขอดูหน่อยแล้วตอนที่เขามาส่องสตอรี่คุณนะคะ เขาคนนั้นรู้สึกอย่างไรบ้าง คุณอาจจะไม่ได้โพสต์แค่สตอรี่นะ คุณอาจจะโพสต์อะไรก็ตามอ่ะ คือถามถึงความรู้สึกของเขาหลังจากที่มาส่องคุณอย่างนี้แล้วกันเนาะ เขารู้สึกอย่างไรบ้างคะ อืม มันทำให้เขาสับสนอ่ะ คือไม่ได้หมายความว่าการที่คุณโพสต์อะไรแล้วมันทำให้เขาสับสนนะ แต่ตัวเขาเองนั่นแหละที่สับสนในตัวเอง ตัวเขาเองรู้สึกเหมือนแบบมีความเสียดายเหมือนกัน ตัวเขาเองรู้สึกว่าการที่ คุณเป็นโสด การที่คุณห่างกันอย่างเงี้ยค่ะ คือมันทำให้ตัวเขารู้สึกว่าทำไมคุณดูแบบดูแฮปปี้จังเลยอะ ทำไมคุณไม่เห็นเศร้าเลย ทั้งๆที่คุณอาจจะแอบนอนร้องไห้ทุกคืนอะไรอย่างนั้นนะคะ แต่ว่าตัวเขาเองกลับรู้สึกว่าคุณไม่เห็นเสียใจเลย คุณอาจจะเสียใจแค่วันสองวัน แล้วหลังจากที่เราแยกย้ายกันไป หลังจากที่เราเลิกรากันไป หรือว่ามีการห่างกันออกไปเนี่ย เขาก็เห็นว่าคุณเนี่ยอยู่ดีกินดี <laughs> ดูแฮปปี้ ดูมีความสุขดีอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาเองอะมีความสงสัยว่า คุณเสียใจบ้างไหม คุณรู้สึกผิดหวังบ้างหรือเปล่ากับความสัมพันธ์ ทำไมคุณไม่เห็นรู้สึกอะไรเลย แล้วมันทำให้ตัวเขาเนี่ยค่ะ รู้สึกสับสน มันทำให้ตัวเขารู้สึกว่า อ้าว ตกลงว่า คือใครจะต้องเสียใจกันแน่ในความสัมพันธ์ในครั้งนี้ ทำไมตัวเขาเองกลับรู้สึกว่าวิววิว ตัวเขาเองกลับรู้สึกโหยหา หรือว่าตัวเขาเองกลับรู้สึกว่ามัน มันใจแป้วอะ ที่มันไม่ได้แบบ ไม่ได้คุยกับคุณแล้วอะไรอย่างเงี้ย เออ คือมันก็มีความรู้สึกคิดถึงอะเนาะ แล้วก็มันก็มีความรู้สึกโหยหาตัวคุณอยู่นะ ใน ในเวลานี้ ในช่วงนี้อะไรอย่างนี้นะคะ แล้วขอดูต่อหน่อยแล้วกันนะว่าหลังจากนี้นะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณทั้งคู่เนี่ย มันจะมีการกลับมาคืนดีกันอยู่ไหม หรือว่าสถานการณ์มันจะดีขึ้นกว่านี้ไหม หรือว่าไม่แล้ว ห่างหายกันไปเลย หรือว่ายังไงกันคะ อือฮึ โอเค จากหน้าไพ่ที่ขึ้นมานะ มองว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณทั้งคู่เนี่ย น่าจะมีการห่างหายกันออกไปมากขึ้นกว่าเดิมอีก เพราะว่าในตอนนี้เนี่ยดูเหมือนกับว่าตัวคุณเองน่าจะเริ่ม move on ได้แล้ว ตัวคุณเองน่าจะมีการแบบว่าเปิดใจให้คนใหม่ๆ หรือไม่อย่างนั้นก็ตัวคุณอะโฟกัสที่ความสุขของตัวเองมากขึ้น คุณอาจจะมีการแบบว่าเดินทางดื่มไปกินไปเที่ยวอยู่กับเพื่อนอยู่กับครอบครัว แล้วตอนนี้คุณแฮปปี้มากๆ คุณมีความสุขมากๆ ตัวเขาเองค่ะยังอยากกลับมาในความสัมพันธ์นี้อยู่นะ แต่ว่าดูเหมือนกับว่าตัวคุณเองก็น่าจะไม่ได้เปิดโอกาสให้เขาแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาหลังจากนี้มันก็อาจจะมีการห่างกันออกไปอีกนะคะ มันก็ยังไม่ได้มีเกณฑ์ที่จะได้วนกลับมาค่ะ